สมัยนี้การกู้เงินทุกๆครั้งก็ต้องมีการตรวจสอบให้ดีนั่นแหละแม้ว่าจะถูกกฎหมายจะคล้ายๆว่าถูกกฎหมาย หรือว่าจะกึ่งที่จะถูกกฎหมาย รู้ไหมว่ามิจฉาชีพก็มีอยู่ทุกรูปแบบอยู่แล้ว ฉะนั้นใครอยากจะได้เงิน ตอนนี้นึกออกเพียงก็เพียงการกู้เงินถูกไหม ฉะนั้นแหล่งเงินในวันนี้เขาจะให้คุณกู้เงินด้วย คุณดูในเรื่องของดอกเบี้ยนะ ต่ำมากๆ 37.5 ต่อเดือน แล้วก็ไม่มีค่าเอกสารใดๆด้วย และที่นี่สิ่งหนึ่งที่เขาออกตัวเลยว่าเขาเป็นหนึ่งในแหล่งเงินที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าการให้กู้ยืมเงินของเขาเนี่ยมีการใช้เอกสารที่ไม่มาก และก็ไม่จำกัดอาชีพด้วย เขาก็คือบริษัทก.เพิ่มสินรุ่งเรืองจำกัดนั่นเอง การที่เขาไม่จำกัดอาชีพก็หมายความว่าทุกคนทุกอาชีพสามารถที่จะมาขอกู้เงินกับที่นี่ได้ ขออย่างเดียวเป็นอาชีพที่สามารถจะสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ แล้วก็รายได้นั้นไม่ว่าจะมากจะน้อยไม่เป็นไร สิ่งที่คุณจะได้จากแหล่งเงินนี้ ก็ในเรื่องของดอกเบี้ยที่มันน้อยมากๆ รวมไปถึงดอกเบี้ยน้อยแล้วเนี่ย คุณคิดถึงเป้าหมายของวงเงินที่จะได้กันหรือเปล่า รวมไปถึงเป้าหมายในการใช้เงินของคุณด้วย ก.เพิ่มสินเองเขาก็จัดว่าเป็น non-bank นั่นแหละที่ให้กู้ยืมเงินได้ง่าย แล้วเขาเองก็สามารถจะอนุมัติได้ไวด้วยนะ 30-60 นาที ซึ่งจะช้าจะเร็วนั้นก็ขึ้นอยู่กับความชัดเจนครบถ้วนของเอกสารของคุณด้วย ที่สำคัญเขาไม่มีการตรวจสอบเช็คประวัติทางด้านการเงินใดๆของคุณ แล้วก็ไม่ต้องให้คุณเนี่ยหาคนค้ำหรือว่าหาสินทรัพย์มาค้ำประกันใดๆทั้งสิ้น ก.เพิ่มสินเอง เขาจะเป็นการกู้ยืมเงินในแบบระยะสั้น ฉะนั้นอัตราดอกเบี้ยของเขาเนี่ยก็เป็นไปตามกฎหมายนะ ไม่เกิน 15% ต่อปี ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็อาจจะให้คุณยืมเงินได้ไม่มากนัก ตั้งแต่ 3,000 จนถึง 20,000 บาท แล้วก็การอนุมัติเงินของเขาเนี่ยเขาก็สามารถจะจ่ายได้เต็มวงเงินกู้ด้วยนะ โดยที่ไม่หักใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ในส่วนของดอกเบี้ยเนี่ยก็คิดเพียงแค่หลักสิบเท่านั้น อย่างเช่นว่าคุณกู้ 3,000 บาท ก็คิดแค่ดอกนะ 37.5 บาท ต่อถ้ากู้ 5,000 บาท ดอกเบี้ยก็เยอะหน่อย 62.5 บาท ยิ่งคุณกู้มาก ดอกเบี้ยก็เพิ่มมากตามไปด้วย แต่มันก็ดีนะตรงที่ว่า เวลาคุณไปยืมเงินกับเขาเนี่ย เขาจะให้คุณทำสัญญาแบบชัดเจน ฉะนั้นสิ่งเดียวที่คุณต้องรู้นะ คุณจะต้องมีการนัดพบกับเจ้าหน้าที่เพื่อเซ็นสัญญาแล้วก็รับเงิน ใครที่รู้สึกว่าอยากจะใช้เงินอยากจะกู้เงินขึ้นมา คุณสอบถามหรือว่าปรึกษาได้ก่อน ที่หมายเลข 02 055 1379 หรือถ้าใครรู้สึกว่าชัวร์แล้ว คุณก็ไปสมัครที่สาขาเลย เขามีอยู่2สาขาเด่นๆ นั่นก็คือที่เขตสายไหม และก็ที่ BTS สนามเป้า คุณไปสมัครระหว่างเวลา 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นเท่านั้น